กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการนะคะ และในช่วงนี้ค่ะเป็นช่วงของแฟนโซนค่ะ
ใช่แล้วครับคุณผู้ชมตอนนี้เราอยู่กับแขกรับเชิญที่จะมาร่วมพูดคุยกันนะครับในรายการ Singha Soccer Life ครับแขกรับเชิญวันนี้เป็นพี่ทีนสราวุธพุ่มทอ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับเย้
งสวัสดีครั บ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
รู้สึกดีใจเป็นพิเศษ
เย้
น้องอุ๋ยฮะต้องบอกว่าทุกครั้งที่สิงห์
อ่าค่ะ
Soccer Life ออกอากาศนี่มักจะ
อือหือ
ครับ
ได้เจอแต่ดาราหนุ่มๆอย่างเดียวเลยอ่ะคือมาถูกใจน้องอุ๋ยอย่างเดียวเลยฮะไม่ไม่ค่อยถูกใจพี่คือแบบสาวๆไม่ไม่มีมาบ้างอะไรเงี้ยนะฮะ
ใช่ ทำไมอ่ะ ทำไมล่ะเทปนี้ทำไมอ่ะ อ๋อ คือเสียใจ
เชื่อพี่เชื่อพี่
ยังไงครับ
พี่เปลี่ยนเพศได้
อุ้ยอันนี้ไม่ไหวนะฮะ
อ๋อเหรอ
อ่ะ
ครับคุณผู้ชมก็จะรู้จักพี่ทีนในฐานะนักแสดงพิธีกรแล้วก็
ครับ ครับ อ่า
อืม
นักร้องด้วย
นักร้องนี่อาจจะนานหน่อยแล้ว
ใช่ เราจำได้ อ่
จะนาน
ท่าเต้นท่าเต้นมาด้วยนะครับ
า
อายจังเลย
เรื่องกีฬาบ้างคือคุณผู้ชมหลายท่านก็ติดตามผลงานพี่ทีนมาเยอะมาก
อ่า ครับ
แต่บางคนไม่รู้เลยว่ากีฬาหรือว่าทีมที่พี่ทีนเชียร์เนี่ยคือทีมอะไร
จริงๆต้องบอกเลยว่าในเรื่องของกีฬาเนี่ยเป็นคนชอบดูนะ
ค่ะ
ฮะ
ชอบดูกีฬามากมายหลายๆอย่างแต่ถ้าเกิดว่าเล่นจริงๆตัวเองอะเอาเล่นก่อนเลยเนี่ยชอบวิ่งธรรมดาออกกำลังกาย
ได้ครับ อืม
อ่าฮะ
หรือไม่ก็ตีแบดอย่างเงี้ย
ครับ
ไม่ในความรู้สึกอุ๋ยนะอุ๋ยดูพี่ทีนแบบพี่ทีนดูน่าจะเป็นคนที่แบบสปอร์ตนิดนึงอ่ะชอบเล่นกีฬาทางน้ำหรืออะไรอย่างเงี้ย
อย่างนั้นก็มี
อ่า
อ่ะ
อย่างนั้นก็มี
มีไหมฮะ
เหรอ
ว่ายน้องว่ายน้ำด้วยอยู่แล้ว
อ๋อแต่ฟุตบอลนี่ก็คือไม่ค่อยได้เล่นห่างหายไปนิดนึง
อืม
สมัยก่อนเนี่ยฟุตบอลเนี่ยผมมาชอบเล่น
ครับ
อ่าฮะ
อ่า
เด็กๆสมัยเด็กมหนึ่งสองมสามเนี่ยโหเตะกันทุกวันเลย
แต่อะไรคะ
ครับ
เตะบอลนี่แหละเตะบอลนี่แหละนะครับผมโดดลงโดดเรียนมาเตะฟุตบอลอะไรเงี้ยแต่ปัญหาคือว่าเราอะไปไปไปเจอกับเหตุการณ์ที่มันขยงใจข้างใน
โอเค อ่าฮะ ทำไมอ่ะ
ก็คือแบบว่าเราเล่นฟุตบอลโต๊ะเล็ก
ค่ะ
โต๊ะเล็กก็คือแบบบนสนามบาสซึ่งเป็นสนามสนามปูนของโรงเรียน
โอ้โอเคค่ะ
ครับ
เตะฟุตบอลกำลังเออกำลังเลี้ยงเลี้ยงไปกำลังจะเตะแล้วมันเหยียบฟุตบอลแล้วมันหงายท้องอะ
อืม
โอ้
แล้วหัวหัวมันก็ไปฟาดพื้นปูนสนามบาสอะไรอย่างงี้ไง
ฮะ ฮะ
โอ้ย
เลือดออกไง
ครับผม
เข้าโรงพยาบาลไง
ครับ
เออก็เลยรู้สึกว่าฟุตบอลไงเป็นกีฬาอันตรายไง <laughs> ก็เลยไม่เล่นไง้บางครั้งเรามีฟุตบอลดาราก็ไปแจมเขาบ้างอะไรอย่าง
โอ ครับผม
อ่าฮะอ่าฮะ
งี้
คือเล่นด้วยความระมัดระวังไหม
ก็บางครั้งก็แบบเฮ้ยเราจะเตะทีเดียว
ค่อยๆเขี่ยบอลแล้วคราวนี้ไม่ได้ว่าเตะแล้ว
ค่อย ค่อยเคลียร์บอล
ถ้าอย่าง
อ่า
เออ
นั้นเพื่อนบอกว่าเดี๋ยวสำรองไว้ก่อน
อ่าอย่างเงี้ยส่วนใหญ่แล้วจะเป็นสูตร
อ่านะฮะ ไว้เป็น super sub
เรียกว่าเออสูตรหน้าผ้าเย็นซะมากกว่าวิ่งวิ่งส่งส่งเพื่อนแต่ถ้าเกิดว่ามีเป็นทีมที่แบบว่าชอบเชียร์จริงอ่ะ
อ่า ค่ะ
ครับผม
มี มี
อ่า
จะเอาหน้าปัจจุบันหรือว่าสมัยก่อนล่ะ
เท้าความได้เลยพี่ทีน
อ่า
สมัยเด็กๆนะครับ
ครับ
ผมชอบมากเลยคือทีม Blackburn Rovers นี
อ๋อ่
กุหลาบไฟวูวูวู ชอบชื่อชื่อมันเท่ดีแล้วก็สมัยก่อนรู้สึกว่าอลันเชียเรอร์มันเก่งมาก
ครับ เชียร์เรอร์นะฮอต
อืม
เออนะสุดยอดมากเลยแต่พอแบบว่าเขาย้ายทีมอารมณ์เด็กๆอะอารมณ์เด็กเอ้าย้ายทีม
ช็อตฮอตช็อตนะ ครับผม อ่า
อืม
เฮ้ยย้ายไปวะเอาย้ายทีมก็เลยไม่ชอบ
อ๋อ อ๋อ
อ้าวเป็นงั้นไปครับ
ก็เลยเลิกชอบแต่
อารมณ์แบบเด็กๆไง
อารมณ์แบบเด็กๆไง
ใช่ใช่
ชอบไม่พอใจก็ไม่ชอบ
อารมณ์แบบเด็กๆไง อ้าวชอบเอาย้ายทีมอ้าวก็ไม่ชอบ
อ่า
แล้วตอนนั้นเราเราตามไปเชียร์ทีมที่เชียร์เรอร์ย้ายไปอยู่นิวคาสเซิลไหมครับ
นี่ก็ไม่ไม่รู้สมัยก่อนก็ไม่รู้อะไรก็บอกอ๋อย้ายจากแบ็คเบิร์นแล้วก็ก็ยังก็ยังชอบแบ็คเบิร์นอยู่แต่รู้สึกว่าพออลันออกไปเนี่ยแบ็คเบิร์นมันเริ่มเล่นแย่ลง
อ้าว อ๋อ ครับ
อือหือ
แย่ลงแย่ลงในสมัยนั้นนะครับเอออะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยโอเคเฉยๆแต่มาปิ๊งกับนักเตะอยู่คนหนึ่ง
ครับผม อืม ครับ
ทำให้ผมเนี่ยชอบตั้งแต่สมัยนั้น
อ่า
ไอ้
จนถึงสมัยนี้
คือเหมือนกับว่าตอนแรกเราเชียร์เชียร์เรอร์ทำให้เราเชียร์แบ็กเบิร์น
นะครับผม นะฮะ
ทีนี้เรามาเจอนักเตะคนหนึ่งที่มันสะดุดเรามาก
ทำให้ผมต้องเชียร์ทีมนี้
ครับผม
โอ้ยอยากรู้แล้วว่า
นั่นก็คือ
คือ
<laughs> ทำไมอะไรกันนั่น
คือ
พี่พูดจริงแล้วน่ะ
ไม่เล่นนั่น
ครับ
ฉายาเขาคือปีกซ้ายพ่อมด
อ่า
นั่นคือแบบว่าไลอันกิ๊กนั่นเอง
อ่
ครับผม
เออผมก็เลยชอบเขา
า
โอ้โห
จริงๆแล้วเป็นปีกซ้ายใช่ไหม
ถูกต้องครับพี่ทีน
ปีกซ้ายมันผมก็ปีกซ้ายหรือปีกปีกขวาวะปีกซ้ายแหละอะไรอย่างงี้
ปีกซ้ายปีก
อ่า
ผมก็เลยชอบแบบว่าโอเคไลอันกิ๊กปีกซ้ายพ่อมดไปโยนวิ่ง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 แล้วก็โยนเข้ามาถึงปุ๊บหน้าประตูแล้วให้แบบว่าสมัยก่อนอีลิกใช่ไหม
ซ้าย ครับผม
อ่าครับผมยิงตูมเข้าไปอย่างเงี้ยสมัยก่อนเนี่ยผมเลยโอ้โหคนนี้เท่ว่ะ
อืม
เฮ้ย
ค่ะ
ชอบว่ะ
ก็ถือว่าแปลกนะคือส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคนจะชอบทีมทีมหนึ่งนะพี่ทีนก็จะต้องเป็นนักเตะที่แบบยิงประตูได้คันโตน่ายิงได้พี่ทีนชอบคนส่ง
เออ ไม่เลย มาไม่ผมผมชอบคนคนส่ง
เออ ใช่ไหมฮะ
อืม
ผมว่าคนที่ส่งเก่งๆครับผมผมว่าคนนั้นน่ะมันน่าสนใจ
อ่าฮะ
อื
เออแบบว่าส่งยิงปุ๊บปุ๊บจงแบบว่าจังหวะลูกของตกพอดีอะไรเงี้ยของข้างหน้าประตูคนสับต่ออะไรเงี้ย
มอืมอืม ครับ อ
อ่า
เพราะไอ้คนนี้มันเป็นคีย์สำคัญ
ืม ใช่ฮะ
อืม
ผมเลยชอบเขาเพราะฉะนั้นบอกว่าไลอันกิ๊กนะครับถึงว่าสมัยก่อนที่ผมชอบสมัยเด็กๆจนปัจจุบันนี้ก็แก่แล้ว
ครับ แก่
อ่า
เออเป็นตัวสำรองบ้างนานๆที่ลงมา
แล้ว
ค่ะ
บ้างอย่างเงี้ยก็ยังชอบทีมนี้อยู่
อ่า อ่
อืม
แต่ถ้าเกิดว่าทุกๆวันนี้นะครับถ้าเกิดว่าไลอันกิ๊กรู้สึกว่าจะทิ้งแมนยูไปแล้วไปอยู่ทีมอื่นผมก็จะชอบทีมอื่นเลยนะครับ
า ครับ
<laughs> จริงๆผมเป็นอย่างนี้จริงๆอ่า
คือแฟนแมนยูตอนนี้สบายใจได้นะฮะเพราะว่าพี่ทีเนี่ยจะเชียร์ทีมปีศาจแดงตลอดแน่
ครับ เนี่ยถ้าเกิดไลอันกิ๊กยังอยู่ถ้าเกิดท่านเซอร์อเล็กเฟอร์กูสัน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 มากนะผมยังเก็บอเล็กเอาไว้
โอ้โห ครับ
ยังเก็บไลอันกิ๊กเอาไว้ผมก็จะเชียร์แมนยูต่อไป
อ่าฮะ แต่ว่าดูพี่ทีเนี่ยเป็นคนที่ชอบดูบอลมาตั้งแต่เด็กแล้ว
ใช่ครับ
มีแมตช์ไหนที่แบบรู้สึกประทับใจมากที่สุดไหม
อ่า
อ่า
คะ
โอ้โหถ้าถามเรื่องแมตช์ผมเป็นคนไม่ได้จำขนาดนั้น
อ่าใช่
อ่า
น่ะ
ครับ
ฮะ
คือเวลาแบบว่าเวลาว่างถึงดู
ผม
ค่ะ
อืม
แต่ผมจะชอบดูแมตช์ที่มันเป็นแมตช์ใหญ่ๆอย่างเช่น
ครับ
เวลาปีศาจแดง
อ่าฮะ
อืม
เจอกับทีมเป็ดน้อย
ลิเวอร์พูล ไม่
<laughs> อะไรอย่างงี้
ผมต้องช่วยแก้ไขนิดนึงฮะ
อ๋อเหรอ เวลาปีศาจแดงไปเจอกับเป็ดน้อยอย่างเงี้ยครับมันต้อง
ตามสบายพี่
มันต้องดู
มันต้องดู
ว่าเวลามันแบบมันมีเป็ดอยู่ข้างๆอะไรเงี้ย
ฮะ
อีเป็ดอะไรอ่ะเอออะไรเลยอย่างเงี้ยมันก็จะสนุกสนาน
โอ้โห น้องตากล้องพอแล้วครับพี่
อ่าฮะ
อ๋อเหรออ๋อเชียร์เป็ดเหรอ
เออ
อ๋อก็ว่าก็โอเคแต่ว่าทีมนี้เขามีประวัติและมีเรื่องเรื่องราวเยอะเออ
ครับ You will never walk alone
เอออันนี้ก็ก็ลืมเข้าไป
อ่าก็ไปนะ
แต่ผมชอบชอบผีไงอ่า
อ่า
โถเป็ดนะครับผม
อ้าวก็
อ่ะ
พูดถึงเรื่องของแมนยูแล้วก็แมตช์ที่ชอบชมเนี่ยก็คือนอกจากคู่ระหว่างแมนยูกับลิเวอร์พูลแล้วมีคู่อื่นอีกไหม
เดี๋ยว อ่า อาจอาจอาจจะเป็นเอ่อแมนยูไปเตะกับเชลซี
อ
อื
เพราะผมเนี่ยืผมเมื่อตอน
ม
ม
ที่ไปเที่ยวที่ลอนดอนมา
ครับ
ข้ามนั่งรถไฟไปสนามเชลซีเลย
อ่าฮะ
ห้า
แต่รู้โอ้โหเชลซีวันนี้แหมมาที่เชลซีแต่ตัวเองก็ชอบแมนยูนะแต่
ครับ อืม
อ่าฮะ
ไปได้แค่เชลซีเพราะมันใกล้กันอ่าอะไรเงี้ยก็ไป่ดูเลยก็รู้สึกว่าเออมันก็โอเคก็เลยแบบพยายามดูว่าแมนยูแข่งกับเชลซีเป็นยังไง
อา ครับ
ในช่วงสักปีสองปีที่ผ่านมาเนี่ยตัวของเชลซีค่อนก็ค่อนข้างแรง
ใช่ใช่
อืม
แรงมากเลยครับผมแต่ปีปีปีนี้อาจจะแบบเบาๆหน่อยอ่าอะไรอย่างเงี้ยก็เลยชอบดูเวลาเขาแข่งกันแล้วมันเล่นน้ำมันดี
ใช่ ครับ drop ลงไปหน่อยอ่า อืมอืมอืม
อ่าอีกทีมหนึ่งแมนยูแข่งกับอาร์เซนอล
โอ้ยคู่นี้เจอ
อืม
มินิคุกกี้อร่อยเชียว
กันทีไรนะฮะเออ <laughs> ครับผม
<laughs> เอออะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นเนี่ยก็ทีมใหญ่พวกนี้แต่ตอนตอนนี้ผมข่าวล่าสุดมาผม
อืมอืม
ค่อนข้างจะเสียใจและเสียความรู้สึกว่าแมนยูไปแพ้แมนซีหกหนึ่งเนี่ย
ทำไมฮะ
อ่
โอ้โห
ผม
า
ชอกช้ำนะ
ไม่รู้ว่าใช้คำว่าโทษนะครับ
เออ
ครับ
มึงเล่นรายการ <laughs> เอางี้ดีก
อ่า
<laughs> เอ
ว่าเราดูแล้วแบบมันเศร้าไงดูแล้ว
อ
อ่า
มึงเล่นรายการ
เคยคิดถึงความรู้สึกแฟนบอลบ้างไหมเออ
เออมึง แพ้แมนซีทำไม
เออ
เอออะไรไปแพ้ทีมอื่นได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยเออมันก็เลยรู้สึกว่านะสำหรับตัวผมเองเนี่ย
อืมอืม ฮะ
แมนยูเนี่ยจะมองว่าแมนซีเนี่ยเป็นทีมเล็กตลอดเวลาสำหรับผมมองนะผมมอง
อ่า ครับ
ค่ะ
อะไรเงี้ยโอเคณณณปัจจุบันเขาจะมีการไปซื้อตัวคนนั้นมาคนนี้มาแล้วแบบโอเคฟอร์มที่มันแข็งแกร่งขึ้นไง
อืม
อืม
ก็แล้วแต่คุณไป
อืม
ครับ
แต่สำหรับผมเองผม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 ก็ยังมองว่าแมนซีเนี่ยเป็นทีมเล็กตลอดเวลา
นี
เพราะแมนยูมัน
อืม
่
ใหญ่มาก
ใหญ่มาก
เออ
นะครับผมครับผม
นะฮะ
อ่ะแต่อันนี้พูดถึงได้ว่าพี่ทีนเขามองถึงจุดอ่อนของทีมแมนยู
ใหญ่มาก
<laughs>
นะ
แล้ว
ครับ
ฮะ
จุดแข็งล่ะคะที่แบบคิดว่าแบบว่าเราสามารถที่จะสู้หลายๆทีมได้คืออะไร
อืม
ผมว่าเป็นสิ่งที่หลายๆหลายๆทีมแล้วก็แฟนบอลแฟนบอลทีมอื่นจะไม่ค่อยชอบ
ครับ
อ่าฮะ
แมนยูเนี่ยแท็กติกเยอะ
อ่า
อ่
อ่า
อ่าอ่า
าครับผมต้องเข้าใจนะแมนยูแท็กติกเยอะเลยจะเอาเอาเอาง่ายๆคือฉลาดแกมโกงนิดๆอ่าเราต้องเข้าใจเราต้องเข้าใจว่า
ใช่ฮะ <laughs>
เอ๊ะดูเหมือนนิสัยเดียวกันเลยนะ
<laughs> อะไรเงี้ย
ไม่น่าไม่น่าจะเป็นอย่างนั้นใช่ไหมครับ
ถึงเข้าใจ
เออไม่ใช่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 
พี่ ไม่เป็นไม่เป็นนะฮะ
คือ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 เวลาเล่นผมว่าไอ้จุดแข็งตรงนี้ของพวกเขานะมันทำให้แบบว่าเขาเนี่ยตายยาก
<laughs> ครับ อืมอืม
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเวลาที่แบบว่าโอเคเล่นเล่นเล่นไปนะครับผมเอาละครับแมนยูโดนยิงนำไปหนึ่งเม็ดโอเคไม่เป็นไรหรือไม่บางครั้งแบบแมนยูเสมอกับเป็ดน้อยหนึ่งหนึ่งอะไรเงี้ยก็แล้วแต่ไม่เป็นไรแต่ช่วงต่อเวลาทดเวลาเจ็บตรงเนี้ยมันเป็นช่วงปาฏิหาริย์ของแมนยูทุกครั้ง
ครับ ครับ
อ่าฮะ
ไป
อืมอืม
ว่าจะต้องถล่มคู่ต่อสู้ได้
ครับ
หนึ่งเม็ดหรือสองเม็ดคือชนะเอาง่าย
อ่าฮะ
คือ
มันเกิดขึ้นตลอดนี่เป็นจุดแข็งของเขา
ความรู้สึกนี้มันเกิดขึ้นเสมอ
เสมอ
เราโดนตามหลังอยู่อะไรก็แล้วแต่
บางครั้งผมไม่กลัวนะเพราะว่าครึ่งแรกเนี่ย
ครับ
โดนนำไปสองศูนย์มันก็เฉยๆอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวรอดูครึ่งหลังอ่าเสมอกันแล้วสองสองเฉยๆรอดูช่วงต่อเวลาดีกว่า
อ่า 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 เฉยๆครับผม
แมนยูมันเป็นอย่างนี้ตลอดมันทำให้เราชอบอย่างนี้สิมันอย่างนี้สิ
เออ
อ่า
มันมัน
มันแล้วก็อีกอย่างหนึ่งแมนยูชอบเล่นบอลหนัก
อื
ชอบ
อืม
ม
บอลหนักจริงๆแล้วผมก็ไม่ชอบไม่ชอบให้ทำอย่างนั้นเลยนะครับ
ครับ ฮะ
คือมันมันรุนแรงมัน
เกินไปนะฮะ
อ่าฮะ
ไม่ค่อยจะเป็นสุภาพบุรุษสักเท่าไหร่
ครับ
แต่ชัยชนะใครๆก็ต้องการใช่ไหมครับ
<laughs>
ใช้ต่อไป
เอ๊ะนี่เห็นพี่เป็นอย่างนี้เราเริ่มอยากรู้นะเวลาเขาเชียร์บอลเชียร์ยังไงแต่ว่าช่วงหน้าเนี่ยต้องมาถามเขาให้
โอ้ ใช่ เออ
ครับ
ได้
ถูกต้องครับผมช่วงของแฟนโซนก็ให้ได้รู้กันไปแล้วเกี่ยว
ครับครับผมครับครับ
ค่ะ
อ่าฮะ
กับทั้งว่าเชียร์ทีมอะไรมาก่อนแล้วมาเชียร์แมนยูเมื่อ
อ่า
อืมอืมอืม
ไหร่
ใช่
อืมอืม
สาเหตุที่มาเชียร์แมนยูเพราะอะไรเรา
ครับ
ค่ะ
ทราบกันไปคร่าวๆแล้วเดี๋ยวในช่วงหน้าครับเราก็จะมีในเรื่องของปฏิกิริยาหรืออารมณ์
ผม ครับ
อ่
โอ้
เวลาไปเชียร์ในบ้านบ้างนอกบ้านบ้างนะน้องโอ๋ย
า เออจะดุเดือดแค่ไหน
ถูกต้องนะครับ
หน้าตาแบบนี้จะแบบอ่อนโยนหรือว่ามาในมาดเข้มมา
อ่าหรือว่านิ่งเงียบดูบอลเมื่อกี้เหมือนจะหลุดหลุดมานิดนึงนะแต่จริงๆแล้วจะเป็นยังไงช่วงหน้าได้ติดตามกันก่อน
อ่า ใช่
ครับ
แน่นอนนะ
ค่ะ
ผม
ครับแต่เดี๋ยวช่วงนี้เราจะปิดเบรกกันด้วยห้าอันดับนักเตะที่หิวเงินที่สุดกับสิงห์ Soccer Life ครับ
โอ้โหหิวเงินเลยแล้วเนี่ย
สิงห์ Soccer Life วันนี้เราจะพาไปดูกับห้าอันดับนักฟุตบอลที่หิวเงินแบบน่าเกลียดที่สุดครับ
Now I never been one to dance. Nope. Got something going on in my pants.
เรามาเริ่มต้นด้วยอันดับห้ากับโซแคมเบล กับการที่เจ้าตัวเคยสัญญากับแฟนบอลสเปอร์ว่าเขาจะไม่ทรยศสโมสรย้ายไปอยู่กับอาร์เซนอลอย่างแน่นอนแต่ท้ายที่สุดเขาก็ย้ายไปคว้าดับเบิลแชมป์กับอาร์เซนอลเพียงฤดูกาลแรกเท่านั้น ที่สำคัญสเปอร์ไม่ได้เลยแม้แต่สตางค์แดงเดียวจากอาร์เซนอลจนบัดนี้แฟนบอลสเปอร์มอบตำแหน่งคนทรยศหรือจูดาสให้กับเขามาจนถึงทุกวันนี้ครับ อันดับที่สี่ นิโคลัส อาเนลกา มันยากที่จะยังรู้ได้ว่าอาเนลกานั้นหิวเงินหรือรักสันโดษแบบสุดๆหรือเป็นทั้งสองอย่างจากนักเตะโนเนมธรรมดาอาเนลกามาโด่งดังกับอาร์เซนอลในยุคของอาร์แซนเวนเกอร์และช่วยให้อาร์เซนอลคว้าดับเบิลแชมป์ในฤดูกาล หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด หลังจากเริ่มมีชื่อเสียงเขาก็ต้องการที่จะได้ค่าเหนื่อยที่สูงขึ้นเขาย้ายจากอาร์เซนอลร่อนเร่พเนจรไปอยู่หลายสโมสรทั้งกับเรอัลมาดริด ปารีสแซงต์แชร์กแมง ลิเวอร์พูล แมนเชสเตอร์ซิตี้ เฟเนบาเช่ โบตัน และล่าสุดเชลซีซึ่งรวมมูลค่าการย้ายทีมทั้งหมดตีเป็นเงินสูงถึงราว เก้าสิบ ล้านปอนด์เลยทีเดียวซึ่งทำให้อเนลกาเป็นนักเตะที่มีค่าตัวในการย้ายทีมรวมมูลค่ามากที่สุดในโลกแถมตอนนี้ตัวเขายังบอกอีกว่ารักเชลซีเหลือหลายอยากขอแขวนเกือกกับทีมนี้เท่านั้นโอ้โหหวานเส้นเลี่ยนเลยนะครับอเนลกา มาต่อกันที่อันดับสาม คาร์ลอส เตเวส นี่เป็นนักเตะที่ข้าพเจ้าเสียดายมากที่สุดไม่เข้าใจว่าทำไมป๋าไม่รั้งมันเอาไว้แต่เรื่องราวมันก็มีเหตุผลของมันอยู่จริงอยู่ที่ป๋าเองก็มีส่วนผิดที่ไม่จัดการติดต่อซื้อให้เรียบร้อยปล่อยให้เวลาผ่านไปกับสายน้ำซะอย่างนั้นจนสัญญาหมดลงเตเวสเลยไปอยู่กับแมนซิตี้แต่ทำไมเตเวสจึงไม่บอกออกมาล่ะครับว่าอยากอยู่กับแมนยูกลับทำตัวน่ารักน่าตบโดยการให้สัมภาษณ์ว่าป๋าไม่เคยคุยกับเขาเลยป๋าไม่ให้เกียรติป๋าไม่มีความจริงใจ ทำไมพูดอย่างนั้นล่ะเตเวส ไอเรื่องตัวจริงหรือตัวสำรองมันไม่ใช่ประเด็นครับ จริงๆแล้วมันอยู่ที่แมนยูไม่ยอมจ่ายค่าเหนื่อยหนึ่งแสนกว่าปอนด์ต่อสัปดาห์ให้ต่างหาก เตเวสเลยจรลีไปอยู่กับแมนซิตี้แทน ซึ่งที่นั่นจ่ายให้ตามที่เขาอยากได้รับครับ เรามาต่อกันที่อันดับที่สองกันเลยครับกับแอชลีย์โค แอชลีย์โคย้ายจากอาร์เซนอลไปอยู่กับเชลซีแบบกล้าหาญชาญชัย ทันทีที่ได้เป็นสมาชิกใหม่ของสิงโตน้ำเงินคราม แอชลีย์โคก็ออกมาจ้วกต้นสังกัดเดิมว่าไม่เคยเห็นค่า เสนอสัญญาให้ ห้าหมื่นห้าพัน ปอนด์ ทั้งที่ขอไป หกหมื่น ปอนด์ เรื่องนี้โครับไม่ได้ เลยย้ายไปอยู่กับเชลซีแบบไม่มีค่าตัว พร้อมกับรับสัปดาห์ละ เจ็ดหมื่นห้าพัน ปอนด์ ทุกวันนี้แฟนบอลเดอะกันเนอร์ตั้งฉายาให้กับโคว่า คลชลี่ หรือหน้าเงิน โอ้ย เจ็บปวดครับ และอันดับที่ทุกคนรอคอยกับอันดับที่หนึ่ง เฟร์นันโด ตอเรส ตอเรสย้ายจากลิเวอร์พูลไปอยู่กับเชลซีแบบตุ๊ดๆ ด้วยค่าตัวถึง ห้าสิบ ล้านปอนด์ ซึ่งเขาบอกกับแฟนลิเวอร์พูลว่าเขารักลิเวอร์พูลมาก และมีความสุขดี แต่สุดท้ายเขาก็ย้ายไปอยู่กับเชลซี กับคำพูดที่กลับไปกลับมาว่าผมไม่เคยมีความสุขเลยที่อยู่ลิเวอร์พูล เพราะทุกคนในห้องต่างนั่งเงียบไม่คุยกัน ซึ่งต่างจากเชลซี ซึ่งผมรู้สึกเป็นกันเอง จนแฟนลิเวอร์พูลหลายๆคนเกลียดตอเรสไปเลยทีเดียวครับ
Yeah. Let's go.
สนับสนุนโดยสิงห์